อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดตอนนี้นะครับบ่ายโมงกับอีกสามสิบสามนาทีบ่ายโมงสามสิบสามนาทีพบว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาขนาบข้างของประเทศไทยถึงสองที่เลยทีเดียวนะครับจุดแรกเนี่ยนะครับจะอยู่ทางเวียดนามนะครับซึ่งจุดนี้ก็จะมีเมฆฝนเนี่ยนะครับกลุ่มเมฆฝนหลุดเข้ามาที่ประเทศไทยเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ตกแถวอุบลเลยนะครับอุบลศรีสะเกษและจะไปที่จังหวัดไหนกันต่อนั้นทุกท่านมาติดตามกันได้เลยนะครับอีกก้อนนึงเนี่ยนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับแถวแถวอ่าวเบงกอลตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือกลุ่มเมฆฝนก็จะหลุดมาเรื่อยๆนะครับหลุดมาเรื่อยๆทำให้ทางประเทศไทยนะครับทั้งภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็ภาคกลางนั้นจะมีฝนหนักเป็นพิเศษเพราะว่าข้อมูลชุดนี้ไปตรงกันกับโมเดลอีกด้วยจากภาพถ่ายดาวเทียมที่เห็นแบบชัดๆเนี่ยนะครับมาตรงกันกับโมเดลกันอีกด้วยนะครับ
จุดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ซึ่งตามโมเดลในวันนี้เนี่ยนะครับประมาณสักช่วงบ่ายสามสี่โมงเย็นทุกท่านสังเกตเวลาที่ตรงนี้นะครับนี่ทุกท่านสังเกตที่แอดมินวงกลมตรงนี้อันนี้คือวันกับเวลานะครับทุกท่านสังเกตดูตามนี้มาไล่ดูนะครับประมาณสี่โมงเย็นจุดที่หนักที่สุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางภาคเหนือนั่นเองนะครับภาคตะวันออกหนักสุดอยู่ที่ตราดนะครับจันทบุรีระยองนะครับชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายกนะครับรวมมาถึงภาคกลางที่จะเป็นสระบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองแถบนี้ด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีที่ราชบุรีเพชรบุรีนะครับรองลงมาก็คือทางกาญจนบุรีนี่คือประมาณสี่โมงเย็นแต่ว่าช่วงเย็นๆไปอีกเนี่ยนะครับช่วงหัวค่ำถือว่าหนักหน่วงกันเลยนะครับภาคกลางถือว่าครอบคลุมแบบนี้เลยทีเดียวนะครับทั้งภาคกลางทั้งภาคเหนือหนักๆเหมือนกันกับ สองสาม วันที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับมาดูตามโมเดลเนาะประมาณสักหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นทุกท่านเห็นไหมครับจุดที่เป็นพื้นที่สีแดงมีอยู่หลายอำเภอหลายเขตหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวไล่มาตั้งแต่ตอนบนนะครับก็คือภาคเหนือที่เชียงรายนะครับลงมาทางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับตากส่วนทางภาคกลางก็คือกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับสระบุรีทางนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับจันทบุรีนอกจากนี้ภาคกลางก็ยังมีแถวกาญจนบุรีนะครับราชบุรีแถวนี้ก็ถือว่าหนักหน่วงกันเลยทีเดียวจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าไปดูช่วงหัวค่ำนะครับก็ยังตกอยู่แถวที่ที่เดิมนะครับประมาณสักสองทุ่มเองก็เหมือนกันนะครับสองทุ่มหนักสุดอยู่ที่ตากนะครับสุโขทัยกำแพงเพชรอุทัยธานีชัยนาทนะครับสิงห์บุรีอ่างทองนะครับสุพรรณบุรีกาญจนบุรีแถบนี้นั่นเองนะครับรวมถึงกรุงเทพสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการด้วยเนาะนนทบุรีปทุมธานีนะครับสระบุรีนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับแถวนี้ถือว่าหนักกันเลยทีเดียวสำหรับช่วงหัวค่ำประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มนั่นเองครับแล้วถ้าไปดูกันต่อช่วงดึกๆนิดนึงนะครับสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะครับก็ถือว่าลดลงแต่ว่าก็ยังมีพื้นที่สีแดงอยู่นะครับประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มจุดที่เป็นพื้นที่สีแดงนั้นก็คือจะเป็นทางอุทัยธานีนะครับอุทัยธานีกับชัยนาทส่วนทางอีสานก็จะเป็นทางสกลนครนครพนมนะครับกาฬสินธุ์แถบนี้นั่นเองครับแล้วทางภาคเหนือก็จะเป็นทางลำพูนนะครับลำปางเชียงใหม่ ส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลก็ถือว่าทุกจังหวัดเลยนะครับทุกจังหวัดกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีได้หมดกันเลยทีเดียวแล้วถ้าไปดูทีละภาคนะครับขอเริ่มจากทางภาคอีสานกันก่อนเลยนะครับตอนนี้อำเภอสิรินธรนะครับของอุบลราชธานีนะครับสิรินธรกับพิบูลมังสาหารเนาะกำลังตกอยู่เลยนะครับตอนนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมายแต่ที่แน่ๆก็คือโปรยปลายแบบว่ากระจายเป็นพื้นที่ใหญ่พอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับถือว่ากลุ่มเมฆฝนที่หลุดมาจากทางเวียดนามเนี่ยนะครับเข้ามาไทยเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับอุบลกุดข้าวปุ้นโพไซแถวนี้ก็เริ่มตกโปรยปลายนะครับแม้กระทั่งทางยโสธรก็คืออำเภอค้อวังนะครับอำเภอราศีไสยแถวนี้นั่นเองนะครับรัตนบุรีของศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษสุรินทร์แถวนี้ก็ตกเหมือนกันนะครับราศีใสของศรีสะเกษเนาะถือว่าได้หลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวส่วนทางร้อยเอ็ดก็จะเป็นอำเภอสุวรรณภูมินะครับอำเภอโพนทรายต่อไปก็จะขยับไปที่เกษตรวิสัยนะครับเตรียมรับกันได้เลยนะครับมันจะขยับไปเรื่อยๆทางรัตนบุรีของสุรินทร์นี้ก็โดนเนาะจะขยับไปทางท่าตูมนะครับแล้วก็ชุมพลบุรีแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนั้นจะขึ้นไปทางข้างบนมากกว่านะครับตอนบนของแต่ละอำเภอจะได้นะครับก็คือตอนบนของชุมพลบุรีกับตูมตอนบนของท่าตูมนั่นเองนะครับข้ามมาที่เกษตรวิสัยอันนี้ได้แน่นอนนั่นเองครับส่วนทางตอนบนอีกนะครับคืออำนาจเจริญเองนั้นเตรียมรับกันได้เลยนะครับปทุมราชวงศานะครับอำเภอพนาเนาะอำเภอเมืองนะครับอำเภอลืออำนาจแล้วก็อำเภอหัวตะพานเตรียมรับเพราะว่าก้อนเล็กๆก้อนนี้จะไปหาท่านแล้วอาจจะตกไม่หนักนะครับแค่โปรยปลายเท่านั้นก็คือกลุ่มก้อนฝนนะครับมันจะกระเด็นหลุดมาเนาะกลุ่มก้อนเมฆเนี่ยนะครับมันจะหลุดมาเรื่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้ตกหนักแต่ว่าจะทำให้เกี่ยวข้าวตากข้าวได้ลำบากพอสมควรกันเลยทีเดียวทีนี้ถ้าไปดูทางยโสธรเองนะครับตอนบนทางเลิงนกกระทาก็เตรียมรับนะครับมีโอกาสสูงที่จะมาถึงทางนี้นะครับเลิงนกกระทาเตรียมรับกันนะครับดอนตาลของมุกดาหารเองเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังตกที่ตำบลดอนตาลแล้วนะครับเดี๋ยวจะขยับมาที่ตำบลเหล่ามีเนาะก็อาจจะข้ามมาถึงอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับส่วนอำเภอเมืองมุกดาหารเนี่ยนะครับเตรียมรับกันได้เลยนะครับคาดว่าไม่น่าจะเกินสี่โมงเย็นนะครับเพราะว่าก้อนนี้เนี่ยนะครับที่อยู่ทางขวามือเนี่ยนะครับก้อนนี้มันใหญ่มากๆนะครับมีโอกาสนะที่มันจะหลุดมาถึงนี่นะครับหลุดข้ามมาที่ประเทศไทยได้นั่นเองนะครับมีโอกาสสูงที่จะขยับมาทางนี้ได้ส่วนทางนครพนมเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรอนู่นเลยนะครับประมาณสักห้าโมงเย็นอันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะมาถึงได้ไหมนะครับอำเภอธาตุพนมนะครับอำเภอธาตุพนมของนครพนมนะครับอำเภอเรณูนครอำเภอนาแกต้องมาลุ้นกันนะครับอำเภอเมืองเนาะมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมาถึงได้ไหมถ้ามาก็คงจะเป็นช่วงเย็นๆมากกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าหากเรามาดูภาพใหญ่เนี่ยนะครับเมฆก้อนใหญ่มันอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ก้อนใหญ่มันคือตรงนี้ดังนั้นเวลามันขยับเข้ามาเนี่ยนะครับมันมีโอกาสสูงนะครับที่จะมาทางมุกดาหารได้แต่ว่าจะมามากน้อยขนาดไหนเนี่ยต้องมาลุ้นกันนะครับอาจจะแค่โปรยปลายนิดๆหน่อยๆนะครับแถวว่านใหญ่นะครับอำเภอเมืองส่วนทางนครพนมเนี่ยนะครับอำเภอธาตุพนมเนาะอำเภอเรณูนครนะครับอำเภอเมืองเนี่ยนะครับเตรียมรับถ้ามาได้ก็คงจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ไกลอยู่นะครับถ้ามีหลุดมาบ้างก็อาจจะโดนเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่ได้หนักมากมายในช่วงเย็นๆส่วนช่วงหัวค่ำต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงหัวค่ำแอดมินอาจจะมาอัปเดตกันอีกครั้งถ้าแอดมินมีเวลานะถ้าอุเทนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีมาบ้างนะครับโพนสวรรค์แถวนี้นั่นเองส่วนบึงกาฬถ้าจะมีเนี่ยนะครับก็จะเป็นแถวเซกานะครับบึงโขงหลง แล้วก็อำเภอบุ้งคล้าแถวนี้อาจจะมีมาได้นะครับอันนี้อาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีตกเนี่ยนะครับก็คือทางชัยภูมิเนาะบ้านเข้านะครับหนองบัวระเวอ่าแล้วก็แถวซับใหญ่นะครับอำเภอจัตุรัสแถวนี้ก็มีเริ่มมีโปรยปลายแล้วนะครับต้องมาดูว่าจะตกได้มากน้อยขนาดไหนเนาะเพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับมีโอกาสที่มันจะก่อตัวได้อีกแต่ถ้าให้แอดมินคาดการณ์ณตอนนี้เนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะลดลงนะครับก้อนเมฆน่าจะสลายตัวลงแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับต้องมาลุ้นกันช่วงค่ำๆกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับจากบ่ายสองไปถึงสี่โมงเย็นน่าจะลดลงได้นะครับหนองบัวแดงนะครับคอนสารแถวนี้ที่กำลังตกอยู่นะครับของชัยภูมิเนาะโปรยปลายนิดๆหน่อยๆนะครับขอนแก่นก็จะมีแถวภูผาม่านนะครับเพชรบูรณ์ก็คือนี่เลยนะครับหล่มสักเนาะที่กำลังตกนะครับจังหวัดเลยก็แถวภูกระดึงนะครับภูกระดึงก็มีโปรยปลายวังสะพุงก็มีโปรยปลายทิศทางการเคลื่อนตัวก็คือจะมาที่ภูหลวงนะครับจะไปที่ด่านซ้ายหล่มสักของเพชรบูรณ์เนี่ยก็จะขยับไปทางซ้ายมือนะครับทางหล่มสักเนาะก็อาจจะเป็นแบบว่าโปรยปลายนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้มากมายส่วนทางภาคเหนือที่กำลังตกก็คือแม่แตงนะครับเชียงดาวเนาะของเชียงใหม่เนี่ยนะครับกำลังตกพอสมควรนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วที่บอกไว้นะครับมีโอกาสสูงที่มันจะขยายตัวขึ้นใหญ่มาได้นะครับเพราะว่าตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางเมียนมาเนี่ยนะครับทางอ่าวเบงกอลมันจะขยับมาเรื่อยๆนะครับมันจะมีหลุดมาเรื่อยๆนะครับกลุ่มเมฆฝนมันจะกระเด็นมาเรื่อยๆดังนั้นมีโอกาสสูงนะครับที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคกลางจะมีฝนตกมากในช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำวันนี้นั่นเองนะครับอำเภอห้างฉัตรของลำปางก็กำลังตกพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้จังหวัดแพร่ก็แถวอำเภอลองนะครับนี่ก็กำลังตกเหมือนกันนะครับอุตรดิตถ์แถวอำเภอเมืองนะครับอำเภอลับแลลงมาทางอำเภอพิชัยก็กำลังตกเหมือนกันนะครับพิษณุโลกก็พรหมพิรามเนาะวัดโบสถ์นะครับซึ่งอย่างที่บอกไว้มีโอกาสที่จะขยายตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงเย็นจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆพิษณุโลกนะครับพิจิตรนะครับกำแพงเพชรแถวนี้นะครับรวมถึงทางอำเภอคลองลานเนี่ยนะครับอำเภอคลองลานของกำแพงเพชรอาจจะหนักอยู่นะสำหรับค่ำคืนนี้แม่วงก็เหมือนกันนะครับช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็ลานสักช่วงเย็นๆนะครับเย็นๆหัวค่ำถือว่าจะหนักแน่นอนนะครับอุทัยธานีนะครับอุทัยธานีนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรนะครับแถบนี้ถือว่าน่าจะหนักหน่วงพอสมควรนะครับชัยนาทสุพรรณบุรีด้วยนะครับสิงห์บุรีแถวนี้เตรียมรับกันได้เลยสำหรับค่ำคืนนี้เพราะถ้าหากดูโดยภาพรวมตอนนี้เนี่ยนะครับถือว่ามันเริ่มก่อตัวเป็นบริเวณกว้างแล้วนะครับนี่บริเวณกว้างมากๆครอบคลุมพื้นที่ภาคกลางแทบจะแบบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคกลางกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าใหญ่มากๆดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นแล้วมีโอกาสตกสูงมากๆกันเลยทีเดียวนะครับตรงกันทั้งโมเดลนะครับแล้วก็ทั้งเรดาร์รวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมกันด้วยนะครับถือว่าตกทุกจังหวัดแน่นอนนะครับ confirm สำหรับหัวเย็นเอ้ยช่วงหัวค่ำช่วงเย็นวันนี้นะครับแล้วก็ช่วงค่ำๆวันนี้กันอีกด้วยนั่นเองครับซึ่งตอนนี้เองกาญจนบุรีเนาะอำเภอหนองหนองปรือนะครับอำเภอบ่อพลอยนะครับกรุงสุพรรณบุรีก็อำเภอเมืองนะครับแล้วก็จะมีหนองยาไซของสุพรรณบุรีที่กำลังตกอยู่เนี่ยนะครับห้วยคดของอุทัยธานีนะครับลานสักเนาะบ้านไร่นะครับแถวนี้นะครับถือว่าเริ่มตกแล้วนะครับมันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับอุ้งผางจังหวัดตากนะครับก็ถือว่าเริ่มมาแล้วนะครับนี่เริ่มมาแล้วทองผาภูมิของกาญจนบุรีนะครับเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะครับคาดว่าน่าจะใหญ่ขึ้นนะครับตกหนักมากขึ้นแน่นอนนะครับอำเภอพระนครศรี อยุธยานะครับอำเภอภาชีแถวนี้เนี่ยนะครับนครนายกก็ตกแถวอำเภอเมืองแล้วนะครับจะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครก็กำลังตกแล้วอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับแถวนี้อำเภออัมพวานะครับแล้วก็ทุ่งกระเบนก็มีโปรยปลายมาบ้างแล้วนะครับปากท่อของราชบุรีนะครับอำเภอเมืองก็มีโปรยปลายหลายเขตแล้วนะครับชลบุรีก็พนัสนิคมนะครับชลบุรีบางละมุงด้วยนะครับนอกจากนี้ระยองก็อำเภอแกลงนะครับจันทบุรีก็แถวท่าใหม่นะครับท่าใหม่แล้วก็นายายอามนี้ก็กำลังตกแรงพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับจะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับสระแก้วก็แถวอำเภอเมืองนะครับหลายหมู่บ้านเลยวังน้ำเย็นเขาจะกันแถวนี้นะครับจันทบุรีแถวโป่งน้ำร้อนนะครับแถวตราดเองก็เตรียมนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่แถวอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแล้วลงไปทางภาคใต้เนี่ยนะครับประจวบคีรีขันธ์ก็กำลังตกหลายอำเภอเลยทีเดียวนะครับสามร้อยยอดเนาะอันนี้วังพงปราณบุรีนะครับหัวหินแถวนี้เนี่ยนะครับกุยบุรีนะครับรวมถึงอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์แถวนี้ถือว่าตกพอสมควรกันเลยทีเดียวคาดว่าน่าจะตกมากขึ้นได้อีกนะครับเพราะว่าก้อนเมฆค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรลงไปทางชุมพรเองก็เหมือนกันนะครับท่าแซะเนาะท่าแซะนะครับบางสะพานน้อยแถวนี้ก็พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอยู่ที่นี่หนึ่งนะครับก็คือระยองกระบุรีนะครับก็พอสมควรเหมือนกันนะครับสุราษฎร์ธานีก็ท่าชนะนะครับคาดว่าจะตกมากขึ้นนะครับตกมากขึ้นพอสมควรดังนั้นค่ำคืนนี้นะครับเตรียมรับกันได้เลยนะไล่ตั้งแต่ช่วงเย็นๆเป็นต้นไปนะครับไล่ตั้งแต่บ่ายสามจะเริ่มหนักขึ้นสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็นจะเริ่มหนักขึ้นจนกระทั่งช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับภาคกลางเนาะภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเตรียมรับกันได้เลยนะครับแม้กระทั่งภาคอีสานเองก็อาจจะโดนหลายเขตหลายพื้นที่กันเหมือนกันนะครับส่วนภาคใต้ตอนบนเนี่ยนะครับถือว่าพอสมควรนะครับตอนบนตอนกลางของภาคใต้สรุปได้ว่าค่ำคืนนี้นะครับช่วงเย็นช่วงหัวค่ำจะหนักนะครับแทบทั้งประเทศกันเลยทีเดียว
จุดจูพยากรณ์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 